ดินใช่3อย่างดินน้ำแกลบ
โอ้มีดินมีน้ำมีแกบไปไหนนะครับพี่น้องครับ
แมนครับแมน
เบื้องเหลียวไปมุมนี้พี่น้องขนาดแล้วบ้านหมีครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับหลังจากคลิปที่แล้วของสมประสงค์ฟาร์มนะครับพาเบิงงัวงามของเพิ่นไปแล้ว ซึ่ง ที่ได้เว้าไว้นะครับนี่แหละบ้านหมีแพนด้าเนี่ยครับที่เป็นที่สะดุดตาของ Boonchoo Channel นะครับพี่น้องครับข้างหลังก็จะเป็นฟาร์มงัวนะครับเด้อนี่แหละอันนี้คือบ้านนะครับพี่น้องครับกติพามาเบิ่งว่า แรงบันดาลใจนะครับพี่น้องครับในการเฮ็ดบ้านหมีแพนด้านี่เพิ่น ได้มาจากไสนะครับพี่น้องครับแล้วก็การเฮ็ดฟาร์มงัวงามนะครับพี่น้องครับแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับพี่น้องครับนี่แหละเพิ่นทั้งหลังนี่ปลูกป่าปลูกหยังหลายอยู่ที่พี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ นี่ได้โอกาสมา เยี่ยมมาชมกับไทยพี่น้องเบิ่งจักหน้อยเนาะเปลี่ยนบรรยากาศจักหน้อยพี่น้องนี่แหละยินดีต้อนรับนะครับ ฟูแบล็กฟาร์มวัวบรามันนะครับพี่น้องครับพิกัดกับบ้านหนองผักบุ้งตำบลบ้านคูอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะครับละเบอร์โทรก็ได้พี่น้อง นี่นะครับเด้อโคกหนองนาวอสีนี่แหละครับ เอานี่แหละ ก่อนอื่นก็สิไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกเจ้าของบ้านกันครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ครับสมประสงค์ฟาร์มครับ
สมประสงค์ฟาร์มนะครับ
ครับ
ข้างหลังก็จะเป็นฟาร์มงัวนะครับพี่เนาะ
แมนครับแมน
เอาก่อนอื่นเริ่มจากป้ายเลยครับ
ครับ
ตามศาสตร์พระราชาปลูกป่าถวายในหลวงนี่
ครับ
ของเขาในปลูกป่าเป็นบ่ทั้งท่าน
แมนครับปลูกป่า3,000 ต้นครับ
มีไม้อย่างไรครับที่ปลูก
เป็นไม้ป่าครับ
ไม้ยืนต้นนี่มันบ่
แมนไม้ป่าไม้พะยูงยางนา มะฮอกกานีตะเคียนพะยูงไม้สัก
ครับ
สะเดาอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับแล้วก็นอกจากปลูกป่าแล้วก็จะมีฟาร์มงัวเนี่ยแต่ที่สะดุดตาที่ว่าบ้านหมีแพนด้าเนี่ยครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบื้องข้างในแน่นอนนะครับเด้อนี่แหละลักษณะของบ้านหมีรูปร่างที่เห็นข้างนอกก็สิเป็นทั้งที่นะครับเนาะหมีเนี่ยก็สิเป็นหมีคู่นี่ครับพี่น้องครับ
ครับแล้ว แมน
แม่นหมีคู่ป่ะครับไอ้
แมนแมนหมี2 ตัวครับ
มีสองตัวมันกอดกันมั้นั่น
ประมาณนั้นหันหน้าใช้กัน
ประมาณ นี่นะครับเด้อหันหน้าใส่กันนี่
ครับ
ว่าหมีหักกันตัวนี้ไหม นี่นะครับพี่น้องครับนี่แหละอันนี้คือบ้านนะครับบ้านหมีเนี่ยแหละเดี๋ยวสิพาไปเบื้องข้างในเด้อครับพี่น้องว่ามันเป็นจังไดเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าบ้านหมีนี่สร้างเป็นบ้านดินนะครับพี่น้องครับบ้านดินที่เพิ่นเฮ็ดเองเนาะ
ทำเองครับ
เดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกันนะครับพี่น้องถึง
ครับ
แรงบันดาลใจแนวคิดแล้วก็ดินนี่เพิ่นเอามาแต่ไสนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่นไปเบื้องข้างในก่อนนะครับพี่น้องครับ พี่ขออนุญาตเข้าข้างในได้บ่ครับ
ได้ครับได้เชิญครับเชิญครับ
ครับบุญสู้ลวงเถอะได้พี่น้อง
<laughs> มาเลยครับ
<laughs> นี่นะครับเด้อประตูนะครับพี่น้องครับ
ครับเรียนเชิญครับมาทันแล้วปานใดดอก
นี่นะครับเด้ออันนี้บ่ทันแล้วปานใดครับพี่น้อง
มาทันแล้วบ่ทันได้ฉาบสี
โอ้ปานพระราชวังผมเลยพี่น้องเบิ่ง
ครับ
อันนี้ขังคือข้างในบ้านหมีเด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
ก็กว้างดีเลยพี่ นี่นะครับเด้อบริเวณเข้ามาข้างในนะครับเนาะ อันนี้เขาเห็นเป็นโล่งแบบนี้เลยแม่นบ่ครับอันนี้คือตั้งใจเลยแม่นบ่
ตั้งใจครับเพราะว่า บ่มีลูกก็อยู่แค่สองคนก็ห้องนอนก็อยู่ข้างในครับ
โอ้แต่ว่าเขามาหม้องนี้เย็นๆดิพี่น้อง เย็นครับ
นี่ผนัง
อันนี้คือเป็นห้องแม่นบ่ครับนี่
เป็นห้องนอนครับแล้วก็
เป็นห้องนอนนะครับ
ห้องนอนเขาอยู่แล้ว <laughs> เขา
เขาอยู่แล้วมันต่อนี่ก็จะ
ครับ สีหกจักหน่อย
เฮ็ดเป็นหมีสองตัวก็จะเป็นสองห้องห้องโถงไหมพี่น้องครับ
ครับ
นี่บริเวณหลอดไฟทางนี้ก็จะมีอย่างละหลอดนะครับเนาะผลโคมไฟทางพุ่นพี่น้อง
ครับ
เอาเสียเห็นบริเวณมุมกว้างๆของภายในห้องนะครับเด้อ นี่นะครับพี่น้องครับภายในห้องนะครับเนาะ พี่อันนี้เป็นห้องนอนขอถ่ายเบิ่งจักหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับนี่หกจักหน่อยเอาธรรมชาติเลยครับ
เอาธรรมชาติตามสดๆนี่แหละพี่น้องครับ
บ่ต้องเมค เอาง่ายๆเลยครับ
นี่เด้ออันนี้คือ
มันบ่ทันแล้วปานใด
อันนี้บริเวณที่เป็นห้องนอนนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละ อันนี้คือดินทั้งหมดได้เป็นบ่ครับเห็น
แม่นครับดินทั้งหมดเลย
นี่นะครับเด้อ
เนี่ยมันจะเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นี่ มันจะเป็นก้อนเป็น้ก้อนอยู่นี่ครับ
โอ ผู้ใดอยากจะรู้ว่าดินอย่างเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับพี่น้องครับ
นี่ ครับดินกับน้ำไห้น้ำนาเขานี่แหละครับ
นี่แหละ ดินร่วนดิ
ดินร่วนปนทราย
นทรายดินร่วนนี่ไหมครับพี่น้องครับ
ครับดินร่วนปนทรายน้ำไห้น้ำนานี่แหละ
เอาขออนุญาตลวงเด้อพี่น้อง
เอาเลยครับทายเลยครับทายได้เบิดทุกอย่าง
นี่ แล้วก็ไอ้ พวกเตียงนอนนี่ก็เฮ็ดเป็นอันดินก่อขึ้นมานี่ไหมพี่น้องครับเนาะ
แมนครับแมนดินครับ
นี่เด้อครับเด้อบริเวณห้องนอนครับพี่น้องครับนี่เฮ็ดเป็นห้อง อันนี้พี่เฮ็ดเองออกเองออกแบบเองได้เป็นบ่
มีอาจารย์ออกแบบให้แล้วก็เฮามาให้ก่อสร้างเองครับ
ครับ
มีทีมงานครับมีทีมงาน
โอ้ เดี๋ยวผมขอถามได้วันนี้เป็นอย่างนั้นแรงบันดาลใจเป็นอย่างเขาคือเฮ็ดบ้านหมีครับพี่
ก็อยากได้บ้านดินที่แรก ก็อยากได้บ้านดินเนาะเพราะว่าอยากได้บ้านดินเพิ่นก็เลยปรึกษาผู้รู้เพิ่นก็เลยว่า เฮ้ยทำบ้านดินหมีแพนด้าไปเลยเพิ่นว่าจังซี่นะผู้อาจารย์ที่สอนเขานั่นนะ
อืม ครับ
ครับผมก็เอ้า ผมทำไม่ได้แล้วครับฝีมือผมยังไม่ถึงขั้นนั้นอาจารย์
ครับ
ทำเลยมีอะไรโทรถาม
อ่า
ได้พนวาน่ะผมก็เลยเรามาเฮ็ดเบิ่งก็เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เฮ็ดได้ก็บ่ได้
ครับ
ก็บ่ยากบ่ง่ายแต่ว่าต้องมีความเพียรจักหน่อยครับเพราะว่าดินอิฐก้อนหนึ่งมันหนักเนาะ
ครับ ครับของพี่นี่เป็นสร้างมันบ่ครับ
แล้วก็ สร้างบ้านดินครับสร้างขี้ดิน
สร้างบ้านดินนะครับเนาะ
ครับขี้ดิน
เอาจังซี่เฮารับงานเฮ็ดบ้านดินนำบ่
ได้ครับได้
เฮ็ดดินหรือว่าเฮ็ดหม่องอยู่หรือว่าหม่องเฮ็ดหม่อง
ครับ
พักเล็กๆน้อยๆจังซี่
ได้ครับก็ลองมาคุยกันเบิ่งครับ
เพราะว่าอันนี้ดินนี่เฮาเฮ็ดเป็นก้อนบ่มาปิดมาติดนี่ครับคือเฮ็ดจังได
แม่นเป็นก้อนสักก้อนครับแบบบล็อกอยู่ข้างนอกเลย
คืออิฐนี่แม่นบ่
แม่นอิฐดินคืออิฐบล็อกเขานี่ล่ะ
โอ้ นะครับพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันเนาะผมสิพาเบิ่งข้างในกว้างๆก็นี่แหละมุมกว้างๆที่ย่างเข้ามาข้างในนะครับพี่น้องครับนี่แหละ
ครับ ครับ
ข้างในนี่เย็นๆนะครับพี่น้องนี่ ตอนแรกก็นึกว่าเปิดแอร์เนาะ นี่ผู้ใดสน
ฝ้านี่ก็เป็นดินครับฝ้าเนี่ยเป็นดินหมดเลย
ดินเหมือนเลยเป็นบ่บุนี่
แม่นแต่ว่า body ข้างนอกที่เป็นปูน
โอ้
body ข้างนอกเป็นปูนเบิดข้างในเป็นดินเบิด
แล้วก็นี่นะครับพี่น้องครับปูกระเบื้องอย่างดีข้างในนี่นะครับเนาะ
ครับ
ข้างในนี่ที่เป็นนี่จังมูนี่ก็คือเป็นดินเหมือนนะครับเนาะนี่
ดินเบิดครับดิน
ดินเหมือนที่ครับพี่น้องครับนี่มูนี่ body ข้างในที่เห็นนี่คือเป็นดินทั้งหมดนะครับเด้อที่เป็นก้อนคล้ายๆกับอิฐบล็อกที่เป็นเห็ดไว้เนาะ
ครับ งาน
แต่ว่าข้างนอกนี่จะฉาบโอบด้วยปูนนะครับเด้อเดี๋ยวสิพายางเบื้องข้างนอกครับผม
ครับ
ตรงนี้ นี่นะครับเนาะ ลืมถามข้างในครับผมอันนี้จังตรงนี้นี่มันแล้ว
ครับ
100% ไหมครับ
อ๋อยังครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือฉาบดินฉาบสีดิน
ฉาบสีดิน
แมนตอนนี้แค่ฉาบดินซื้อ ฉาบดินซื้อสมมติว่าเขาจะเอาสี อย่างสีเขียวสีแดงสีเหลืองยังก็ว่าไปแต่ว่าใส่สีฝุ่นผสมนะ
ครับ ครับอันนี้ยังเห็นนี่เป็นคือดินนี่บ่ทันได้ฉาบสียังเป็นสีของดินนะครับแต่เป็นสีน้ำตาลอยู่
ครับเป็นการ แมนครับเป็นการฉาบไปซื้อ ฉาบไปซื้อครับในฉาบดินในฉาบเนี่ยฉาบมันสีซื้อนี่นะ
ครับ
เนี่ยเขาฉาบมันสีซื้อ
อันนี้คือฉาบดินไว้ซื่อนะครับพี่น้อง
ฉาบให้มันอยู่ซื้อแต่ว่าถ้าสีก็ค่อยว่าอีกอันอีกทีนึง
ครับ
ทีนี้ผมเฮ็ดผู้เดียวผมไง
อ๋อ ตอนแรกกันเดี๋ยวมาผมก็นึกว่าเฮ็ดให้งามตั้งโชว์ซื่อๆนะครับจริงๆแล้วไม่เป็นบ้านที่อยู่อาศัยนะครับข้างในนี่
ก็เลย ครับ
นะครับเนาะ
ครับ
นี่พี่พาไปเบิ้งไอ้ก้อนดินก้อนอิฐที่พี่เฮ็ดไว้นะครับ
ได้ครับได้
นี่นะครับเด้อแล้วก็ในเรื่องของแนวคิดพุ่นประเภทโคกหนองนาต้นไม้หรือว่าเลี้ยงงัวนะครับเดี๋ยวยังพาไปเบิ้งกันเด้องัวมีแตะตรงงามๆนี่ครับอยู่นี่ อยู่ข้างๆในบ้านแม่นบ่ครับนี่
ครับเป็นบ้านหลังใหญ่อยู่ข้างนอก
นี่อันนี้คือบริเวณคอกงัวนะครับเด้อที่เพิ่นปลูกต้นกล้วยแล้วก็ต้นนี้หยังครับนั่นแตงบ่
หมักแตงครับ
แตงลาดนี่ครับพี่น้อง นี่ อันนี้เด้อครับเด้อก้อน นี่เลี้ยงกันอยู่นี่หม่องเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่
เอาไหน นี่ครับ
โอ้ โอ้อันนี้คือก้อนดินที่ว่าเฮ็ดบ้านนี่แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับแม่น
เฮ็ดเป็นก้อนอิฐอันนี้คือเฮ็ดเองเลยแม่นบ่ครับ
เฮ็ดเองครับ เขาก็นี่แหละก็ดินกองนี่แหละครับที่เอา
ดิน โอ้
มาเฮ็ดเป็นในแม่พิมพ์แม่บล็อกนี่
ครับ ดินกับดินน้ำนาเฮานี่ตัวนี้
ดินน้ำไม้น้ำนาเขาเนี่ยดินร่วนปนทรายครับ
ครับ ดินร่วนปนทรายมาเฮ็ด
แล้วก็เขาก็มายำมันปะเขาก็มาย่ำดินนะย่ำดินแล้วก็ใส่พิมพ์
ครับ
ใส่บล็อกแบบนี้ครับ
บ่ก็มีนั่นทำนี่แม่นบ่ครับนี่ที่เฮ็ดอยู่นี่
นี่ครับนี่ใส่บล็อกนี่แหละ
เด้
เอานี่ยก ใส่บล็อกแล้วก็เห็นมันออกมามันก็จะเป็นก้อนแบบนี้
อ๋อครับ
มันจะเป็นก้อนแบบนี้
ซ้ำก้อนอิฐเหรอพี่น้อง
แมนตากแดด2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์จังได้แบบนี้
แมน
บัดนี้ส่วนผสมสังเกตว่าเห็นแต่มีแต่แกบ
แมนดินน้ำแกลบ
แค่นี้เหมือนบ่ครับ
ดินใช่3 อย่างดินน้ำแกลบ
โอ้มีดินมีน้ำมีแกบแค่ไหนนะครับพี่น้องครับ
แมนครับแมน
เบื้องเหลียวไปมุมนี้พี่น้องขนาดแล้วบ้านหมีครับพี่น้องครับเหลียวมาเนี่ยถือว่าสะดุดตาได้ล่ะตรงนี้ บัดนี้บ้านหลังนี่บ้านหมีนี่ใส่ดินจะก้อนครับ
ใส่ดินอยู่ประมาณ 1,500 ก้อนครับ
1,500 ก้อน
ครับ
อันนี้คือที่มันเหลือบ่ครับนี่
แมนที่มันเหลือครับ
อ๋อนี่แหละครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากจะเฮ็ดบ้านดินหรือว่าเฮ็ดอีหยังงามๆจังซี่นะครับพี่น้อง
ครับปรึกษาได้ครับ
เอาไว้น้ำสวนน้ำรีสอร์ทหรือว่าน้ำโคกหนองนาร้านกาแฟก็เฮ็ดได้นะครับพี่น้อง
แมน โอ้ถ้ากาแฟนี่ดีครับ
แม่น เอาเบอร์โทรติดต่ออีกที่ครับ
ครับ 085 956 6567
ครับ ครับ นี่นะครับเรื่องรายละเอียดค่าจ้างค่าสร้างกันใดกันอยากติดต่อก็คือคุยกันอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ
คุยกันได้ครับ
อันนี้คือเราเฮ็ดเองนี่ครับพี่น้องครับเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองครับ
อันนี้แหละครับทางนี้เด้
อันนั้นเป็นบ้านเฮ็ดบ้านพ่อบ้านแม่ครับ
นี่ อันนี้คือบ้านเราหลังนี้นะครับพี่น้องครับนี่
แม่น อันนั้น
พ่อกับแม่อยู่หลังนี้เนาะเฮ็ดให้เพิ่นแต่ว่าผู้ของพี่นี่เฮ็ดอยู่กับแฟนหลังนี้นะครับเนาะ
ครับ แม่นครับแม่น
นี่แหละครับ
นี่บ้านสองหลัง
มีบ้านสองหลังนะครับ
พี่ประชุมมีจักหลัง
มีหลังเดียวตัวครับ <laughs> ผมมีหลังเดียวเด้อครับพี่น้องครับ
<laughs> ครับ
นี่นะครับ เอาสิพาไปเบิ้งไอ้ทางฟาร์มคอกงัวนะครับเห็น
ครับ
อันนั้นเป็นผู้ใดครับยุหันผมคือมีผู้หญิง
<laughs>
ฮะ
เมียครับ
อันนี้เมียนั่นนะครับเนาะ
ครับ
โอ้คุณภรรยาเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ครับนี่
หญ้าให้งัว
ขออนุญาตได้ครับเด้อเอาแบบสดๆจักบาทเลย เอากำลังให้อาหารให้หยางงัวตัวนี้พี่น้อง เนาะ โอ้นี่แหละครับเอานี่แหละคลิปนี้ที่ผม
อืม
ถ่ายเสร็จเมื่อกี้แหละครับพี่น้องครับแต่ว่าลงคลิปไปแล้วบ่รู้ว่าสิมีเจ้าของใหม่ไปนะครับเด้อผู้ใดอยากได้ท้องทุกตัวล่ะ งัวอยู่นี่ก็คือ วัวท้องทุกตัวไซส์ใหญ่ๆหนาๆทั้งนั้นนะครับเอาบัดนี้
ครับ
สิพาเบิ่งงัวงามครับของพี่นี่ เลี้ยงงัวงามก่อนนี่จังมาเฮ็ดบ้านดินหรือว่าเฮ็ดบ้านดินจังมาเริ่มเลี้ยงงัว
อ๋อเลี้ยงงัวก่อนครับ
โอ้
เลี้ยง
เลี้ยงงัว
แม่น
ครับปฏิภาณยางเมืองท่านนี่ครับนี่ก็สิถามเรื่องงัวนะครับบัดนี้การเลี้ยงงัวของเขาเนี่ยครับสังเกตว่าของพี่มีแต่งัวใส่ใหญ่เนาะ
ครับ
อันนี้มักแบบนี้เลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่นเป็นความชอบมัก คัดเกรดมาอย่าง
ครับ
นี่แล้ว
ก่อนหน้านี้นี่พี่เลี้ยงงัวแบบไหนมาก่อนครับ
ผมเลี้ยงได้3-4 ปีนี่นะครับก่อนหน้านี้ผมเฮ็ดงานอยู่อมตะนครครับอยู่กรุงเทพ
ออกมาแล้วบัดนี้
แถวชลบุรีอะครับ
ครับ
ครับก็เลยแต่ก่อนหน้านั้นก่อนมาทันออกงานก็ซื้องัวให้เมียเลี้ยงไว้อยู่บ้าน
ให้เมียผู้นี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่น
<laughs> บ่มีผู้อื่นตัวมีผู้เดียว
<laughs> มีผู้เดียว <laughs> มีผู้เดียวครับ
ตอนนั้นซื้อให้เมียเลี้ยงไว้
แม่น
ครับ เลี้ยงแล้วก็ขายไปนำจังซี่บ่ครับพี่
ก็ บ่ค่อยได้ขายหรอกครับ
อืม
โดนๆค่อยขายเพราะว่าถ้าเงินเนาะใส่ไปใส่มามันก็เบิด
อ๋อครับ
ครับ
นี่แหละพี่น้องผู้ใดอยากจะเยี่ยมอยากชมอยู่นี่เพิ่นแบ่งให้พี่น้องสุโตเด้อครับเด้อ
ครับแบ่งคือโตครับ
ทั้งสุโต
ท้อง3โต
ไอ้วอซีฟูแบล็กฟาร์มนี่นะครับอันนี้คือสื่อฟาร์ม
ครับ ซื้อฟาร์มครับ
อันนี้คือวอซีนี่เป็นหยังครับคือเอาวอซี
ก็ชอบสีครับ
ปฏิบัติแล้วฮะ
ชอบสี
ชอบสีก็แสดงว่าชอบสีแล้วก็สิเป็นคนหน้าหมีพร้อมแม่นบ่
เป็นคนชอบสี ครับเป็นคนหน้าหมี
แม่น <laughs> ก็เลยโอ้สัมพ่อพี่น้อง
<laughs>
เป็นคนชอบสีแล้วก็เป็นคนหน้าหมีพะนะพี่น้องครับก็เลยเฮ็ดบ้านหมีมาให้นะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
นี่ปฏิบัติราชการแล้วครับพี่น้องวอซีเนี่ย นี่นะครับเด้อมาเยี่ยมมาชมเอาบัดนี้แนวทางการเลี้ยงงัวของเฮานะครับงัวใหญ่งัวงามจังซี่การให้อาหารที่ถามแทนพี่แทนน้องมึงนะครับเนาะ
ครับ
ปกติ เบิ่งพี่น้องมีแต่โตอ้วนใหญ่ๆจังซี่นะเฮาให้นี่เป็นให้อีหยังแน่ครับช่วงเช้า
ช่วงเช้าก็ให้ยาเนี่ยครับ
ครับ
ให้ยา ส่วนหัวอาหารถามว่าให้บ่ก็ให้แน่ถ้ามี
เพราะว่าผมบ่เห็นอาหารแม่อยู่นี่ไหมครับ
ครับ บ่มีครับบ่มีเพราะมันหมดเป็นเดือนแล้ว
เลี้ยงหญ้านี่แต่หญ้านี่ก็อ้วนบักใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับยานี่ บ่ให้ขาดเช้าแลงกินเช้าแลงนี่กิน
ตัวละหลายปานใดครับใหญ่ๆจังซี่
ก็ตัวหนึ่งก็สิมันเกือบเข่งอะครับ
ก็คือเข่งนี่นะครับเนาะตัวนึงเนาะคือเฉพาะช่วงเช้ากันบ่
คาบหนึ่งแม่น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  แม่นแม่นต่อคาบต่อคาบต่อคาบต่อโต
ช่วงต่อคาบเด้อพี่น้อง ต่อคาบต่อตัวก็สิบ่30-40
ครับ
โลพุ่นติครับนี่เข่งนี่นะครับเนาะ
จักแล้ว อา
เอานี่แหละ บัดนี้ฟางก็ให้ตลอดได้บ่ครับนี่
ครับบุฟเฟต์ครับ
ฟางนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับเด้อเทิงหอยโอนโตนอยู่พุ่นก็มีนะครับพี่น้อง
ครับ อา อา
นี่แหละ นี่
ทับทิม
อาหาร อยู่นี่อาหารง่วนนี่เพิ่นสิบ่เน้นนะครับคันมีก็ให้คันบ่มีก็แล้วแต่ว่าจังซี่ไหมครับพี่น้อง
บ่เน้นบ่เน้น ครับ
แต่ว่ามันก็โตใหญ่โตอ้วนจังซี่แหละ แล้วก็ที่ไทยให้เบิ่งอยู่ข้างนอกตอนนั้นนะครับพี่น้องครับคลิปก้อนนี่ก็คือโตแดงดีนะครับเด้อแต่ละโตนี่แหละร่างอาหารเพิ่นก็ได้ พวกอาหารเสริมก็สิบ่มีหยังก็สิมีแต่ก้อนนี่เนาะ
นั่นแหละครับยังเห็นนะครับเกลือแร่ครับ
นี่เกลือแร่นี่นะครับพี่น้องครับมันก็จะกินดีแท้พี่น้องเพิ่นเห็นบ่นั่นเดี๋ยวเท่านั้นล่ะเห็นบ่
แม่น เออ
นี่นะครับพี่น้องครับ บัดนี้การเลี้ยงงัวในพี่สำหรับพี่เด็ว่ามันตอบโจทย์ส่ำใดครับ
การเลี้ยงวัวก็
แม่น
มันก็ ถือว่าเป็นเงินฝากเงินออมเนาะระยะยาว
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเวลาเฮาไอ้ฉุกเฉินมาก็พอได้ใส่จากงัวนี่แม่นบ่ครับ
เยอะ แม่นครับแม่น
โอ้ นี่นะครับเรื่องของเพิ่นนี่มีแต่งัวงามนะครับวอ4นะครับพี่น้องครับนี่ผมก็จะเน้นวอ4นี่แหละ เนาะนี่ นะครับไอ้ผู้แม่บ้านเพิ่นอยู่ทางหลังนี่เพิ่นก็ยิ้มไปเปื่อยอยู่หลายเวลาผมถามก็ได้พี่น้องเนาะ
<chuckles>
ตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละ ตัวนี้ก็ท้องนะครับพี่น้องครับ
ท้องครับท้อง
เอาการดูแลครอบครัวหม่องเดินเดินเล่นทั้งพุ่นพี่น้องข้อกระสาดแห่งดีนะครับเด้อพี่น้องตัวนี้ก็ได้ บัดนี้ไอ้ผมเห็นป้ายเมื่อกี้เดินตามศาสตร์พระราชาเนาะ
ครับ
อันนี้แนวคิดของพี่คือจังไดครับ
ก็ พอดีว่ามีลูกเนาะครับเนาะอยากปลูกป่าถวายในหลวงนะครับจุดประสงค์
โอ้ครับ
มีแค่นี้
จุดประสงค์มีแค่นี้นะครับเนาะ
ครับ
ก็คือปากน้ำข้างอยากเห็นปลูกอ้อมหนีเด้พี่น้องครับนี่
ครับ
นี่ละ วัวสี่ผู้ใดอยากจะเยี่ยมจะชมฟาร์มงัวนะครับพี่น้องครับวัวใหญ่ๆอันนี้เขาเลี้ยงมาแตะดนไหมครับพี่ของหมูเฉพาะหมูที่เห็นยืนอยู่นี่
อ๋อแต่หย่านมพู้นล่ะครับเอามาแต่หย่านมแต่น้อยๆพู้นครับ
จักปีละ ตั้งแต่เป็นงัวน้อยนะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
นี่
อยู่นำเรานี่ต้อง เกือบ2 ปีแล้วครับ
นี่นะครับ ปกติได้มีโพสต์โชว์ทาง Facebook นำอย่างนี้แน่บ่ครับงัวเขานี่
ก็มีแหน่อยู่
ก็มีแน่พอให้พี่น้องได้เห็นนะครับเนาะ
ครับ แม่น ครับ
ก็สิพอมีพี่น้องสนใจก็สิมาเยี่ยมชมก็สิมีอยู่ติเนาะ
มีครับมีมาเรื่อยๆอยู่
มีมาเรื่อยๆเลยครับพี่น้องครับแล้วก็ข้างหลังพวกเพิ่นสิเป็นแปลงหญ้าหรือว่าบ่อปลาเพิ่นก็มีเด้อครับพี่น้อง
อา
นี่แหละแต่ว่าช่วงนี้ก็สิหน้าแล้งนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้ออยากจะเยี่ยมชมมาเลยนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ตัวใหญ่คักไหม พี่น้องตัวใหญ่คัก เอาให้เห็นวิถีชีวิตส่ำนี้แหละครับพี่น้องน้อยเนาะ
ครับ
เอาส่ำนี้ก็เอาละครับพี่น้องครับเพราะให้หูเห็นว่า
ครับ
ความเป็นมาของไอ้บ้านดินบ้านหมีแพนด้าเป็นจังไดนะครับแล้วก็แนวคิดเป็นเลี้ยงงัวแล้วก็ความเป็นอยู่นะครับอยู่แบบว่าตามรอยพระราชาตามศาสตร์พระราชานี่ครับพี่น้องครับก็จังไดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับถ้าคิดฮอดบ้านฮอดซองครับพี่น้องเวลาว่างก็แวะมาเล่นได้นะครับเด้อกับบ้านกับซองคุยงานทางไกลก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพอไปแค่นี้ครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง